สวัสดีพี่น้องชาวบาคาร่าทั้งหลายนะ ทั้งคนที่ชอบเล่น SA บาคาร่าหรือ Sixy บาคาร่านะครับ คลิปนี้นะป๋าอยู่กับ SA บาคาร่านะ อยู่ในห้อง C02 นะครับ ป๋าตัดสินใจเปิดไปก่อนเลยนะ วันนี้ป๋ามีงบแค่ 2,300 นะครับ ป๋าลงไปที่แดงก่อนเลยนะ 1,500 นะครับ 1,500 นะ เพราะอะไร เดี๋ยวป๋าจะอธิบายไปทีละไม้เลยนะครับ ว่าทำไมเหตุผลอะไรป๋าถึงเลือกลงสีนั้น สีนี้ ใครที่เล่นบาคาร่าอยู่แล้วนะ แล้วไม่มีเทคนิคดูคลิปป๋านะครับ ฟังนะครับ แล้วเองจะสามารถนำไปใช้ได้นะ เปิดมานะครับ เปิดมาน้ำเงิน7นะครับ แดง9แล้ว ไม้นี้นะเรียบร้อยไปแล้วนะ ไม้นี้ก็ได้มาแล้วนะ ตอนนี้เรามี 3,700 แล้วนะครับ มาดูดีกว่านะไม้นี้นะ ใจจริงป๋า เลือกจะลงไปที่น้ำเงินนะครับ เพราะอะไรนะ เพราะว่า เขาไพ่หลักมันมาเป็น2ตัด1เห็นปะ แล้ว2ตัด1ของมันเป็น2 1แถวและ1 3แถว ดูตรงเขาไพ่หลักเลยนะ แล้วประจวบเหมาะกับเขาไพ่โป่งและเขาไพ่ทึบนะครับเขาไพ่ โป่งมีโอกาสเป็น3ตัด2นะ และเขาไพ่ทึบมีโอกาสเป็น2ตัด1นะครับ เพราะว่าน้ำเงินมาไม่เคยเกิน2เลยนะ รอบนี้เสมอนะ รอบนี้ทายไปนะครับ รอบนี้ทายไปนะ เดี๋ยวน้องหมวยเขาจะเปลี่ยนคนนะครับ น้องหมวยเขาจะเปลี่ยนคนนะ เราก็ต้องรอเขาสักนิดนึงนะ ให้เขาจัดเก้าอี้อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะ สำหรับใครที่อยากได้เทคนิคนะครับ เทคนิคป๋าสอนให้ฟรีนะ เทคนิคป๋าสอนให้ฟรีนะครับ และมีกลุ่มนำด้วยนะครับ นำวันละ3เวลานะ กลุ่มนำของป๋า เฉพาะ ส่วนใหญ่ดีกว่า ส่วนใหญ่ป๋าจะนำ SA บาคาร่านะครับ เพราะป๋าถนัด SA มากกว่านะครับ ใครที่สนใจนะ LINE แอดที่ขึ้นหน้าจอ แอดแล้วทักมาได้นะครับ ป๋าครับป๋าขา ป๋าขอย้ำไปที่น้ำเงิน 2,000 นะครับ เหมือนเดิมนะ เพราะเมื่อกี้มันทายไง ทักกันมาได้นะครับ ทักกันมาได้นะ ป๋าไม่ห่วงวิชานะครับ สอนให้ทุกอย่างที่ป๋ามีนะ ให้อย่างละเอียดนะ แต่ขึ้นอยู่กับคนที่จะมาขอได้แหละ อันนี้ป๋าพูดจริงๆนะครับ เพราะว่าบางคนเขาอยากได้เทคนิคไง แต่เขาไม่ฝึกฝนนะครับ เขาไม่เรียนรู้ แล้วเขาจะเอาเทคนิคที่ไหนมาถูกปะ อันนี้ป๋าพูดตามความเป็นจริงนะ จากหลายๆคนที่ทักป๋ามานะ แล้วป๋าเจอเรียบร้อยนะ น้ำเงิน9 9หลัง แดง7หลังนะครับ จะเอาอะไรมาสู้9คะแนน9นี่เยอะสุดแล้วนะ จะเอาอะไรมาสู้นะ มากันต่อดีกว่านะ อยู่ที่เราด้วยนะเราต้องขยันฝึกฝนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะ เล่นภายในวัน2วันแล้วเราจะเป็นเซียนเลยนะ มันไม่มีหรอกนะโลกใบนี้นะครับเพราะป๋าก็หลายปีนะครับกว่าจะได้มาขนาดนี้นะ รอบนี้ป๋าตัดสินใจลงไปที่แดงนะครับเหตุผลง่ายๆนะเหมือนที่ป๋าพูดไปเมื่อต้นคลิปเลยนะ ว่า เค้าไพ่หลักอ่ะ มันมาเป็น2ตัด1แต่1ของมันอ่ะมา3แถวนะ ป๋าเลยมั่นใจลงไปที่แดงนะครับรอบนี้นะ ป๋าเลยมั่นใจลงไปที่แดงนะครับและเค้าไพ่โป่งมันมาเป็น3ตัด2นะครับ เหมือนมีโอกาสนะครับที่จะเป็น3ตัด2นะ ยังไง น้ำเงินมา4นะครับน้ำเงินมา4โอ้โหแดงบอด เรียบร้อยนะเรียบร้อย แดง6หลังนะครับแดง6หลังนะครับไม้นี้เรียบร้อยนะไม้นี้นะ ใครนะที่ต้องการเทคนิคบาคาร่านะครับเทคนิคบาคาร่า หรือต้องการเข้ากลุ่มนำบาคาร่านะครับ LINE แอดที่ขึ้นหน้าจอทักกันมาได้นะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเสียค่าใช้จ่ายอันนั้นคือแอบอ้างแน่นอนไม่ใช่ป๋านะครับเพราะป๋าให้ฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะรอบนี้ป๋าตัดสินใจลงไปที่แดงนะครับ ป๋าตัดสินใจลงไปที่แดงนะ เพราะอะไร เพราะว่า เค้าไพ่หลักอ่ะมันจบแล้วไงมันจบแล้วแล้วเห็นป่ะมันจบตั้งแต่แดงนี้แล้วอ่ะแล้วป๋าคิดว่าเค้าไพ่ทึบอ่ะมันมาเป็น3ตัด2ป๋าเลยตัดสินใจลงไปที่แดงนะครับ เรียบร้อยนะ น้ำเงิน1แดง9นะครับน้ำเงิน1แดง9นะ ไม้นี้เรียบร้อยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปป๋านะครับป๋าพอละนะสำหรับใครที่ชอบคลิปป๋า กดติดตามไว้เลยนะใครสนใจอยากเข้ากลุ่ม LINE แอดที่ขึ้นหน้าจอเลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ